โอเค สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยตอนนี้อยู่ในเกม Terraria ซึ่งเราจะมาเตรียมตัวเข้า hard mode กัน ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ฆ่าบอสกันไปแทบจะเยอะเรียบร้อยแล้วด้วย ตอนนี้ NPC ตัวนี้มาแล้ว ถามว่าไม่ได้เจอมันใน dungeon หรอก ก็คือที่บ่นๆอยู่อะปัญหามันมีอยู่ว่าบ้านตรงนี้เรามันไม่พอเว้ย คือจริงๆมันจะพอแหละแต่ว่าห้องมันมีห้องที่รวมกันอยู่ก็คือห้อง NPC ตัวเนี้ยมันเข้าไปรวมกับอันนี้เราเลยต้องสร้างตรงแยกขึ้นมา เอาเป็นว่าขี้เกียจพาไปเดิน ขี้เกียจพาไปเดินดู แต่ว่าเราก็จะไปอยู่ดี เพราะว่าจะให้ดู นั่นแหละ เอาเป็นว่าตรงเนี้ย ตอนแรกมันไม่มีที่กั้นตรงนี้ไง ทำให้ NPC เนี่ย มันทำให้แบบตัวเกมมันเข้าใจว่า ไอ้ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันเป็นบ้านหลังเดียวกันนะ แล้วไอ้เราก็ไม่รู้ และ NPC มันก็เลยแบบว่ามาไม่ได้สักที ทั้งๆที่เราคุยกับมันไปแล้ว ตอนนี้เราก็ซื้อของมาจากมันแล้วก็คือ ที่วางสายไฟแล้วก็สายไฟแล้วก็ที่ตัดสายไฟ ตอนนี้เราจะมาคราฟเป็นไอ้นี่อันใหญ่ อะไรอันใหญ่วะ อันนี้ไง ปึ๊บ ปึ๊บ ทุกสี เราต้องการอะไรอีกวะเนี่ย NPC Goblin อยู่ไหน อ๋อ เดี๋ยว ขอค้าเป็น อันนี้แหละ ใช่ อันนี้มันจะมีประโยชน์มากกว่า แล้วก็ของที่เราจำเป็นต้องใช้ตอนนี้ สิ่งที่เราจะสร้าง เอางี้ดีกว่า สิ่งที่เราจะสร้าง เราจะสร้างอะไรบ้าง เดี๋ยวทำไมอันนี้มันมีเต็ม ไอ้นี่เต็มเลยอะ แปลกๆเนาะ เราไปแปะมันตอนไหนเนี่ย เฮ้ย แต่ก็สวยดีนะ เนี่ย อันนี้ก็คือไม่รู้ไปแปะตอนไหนเลยขอบเนี่ย น่าจะตอนแบบเดินไปเดินมาแล้วเผลอแปะมั่ว แต่ว่าสวยดี เอาไว้งี้แล้วกัน โอเค มาเข้าเรื่องกันดีกว่า เมื่อกี้พูดถึงอะไรวะ สิ่งที่ทำก่อนเข้า hard mode ใช่ไหม แต่ว่าอย่าเพิ่งพูดเลย เอาทีละเรื่อง เอาทีละเรื่อง เดี๋ยวตัวเองงง เอาทีละเรื่อง ขอทำอันนี้ก่อน สายไฟ ครับ ที่รวมอันนี้แล้ว แล้วก็อันนี้ ฟึบ แล้วก็ อันนี้เกี่ยวไหมเนี่ย Two block pigment rank โอเค ในอันนี้น่าจะเกี่ยวนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เราก็มาที่โต๊ะผสมไอเทม โต๊ะผสมไอเทม เราก็จะผสมอะไรได้ของเราก็ไม่รู้ว่ะ โอเค เราถาม NPC กันเถอะ เราไม่รู้เรื่องขนาดนี้ ขอปิดนี่ก่อนเกะกะจริงอะ NPC ครับ ไอใบใหญ่ๆนั่นยังไงอะ ใช่ โอ้โห Mechanical Lens แล้วก็ โอ้โห อันนี้ไม่ใช้เลย อันนี้แทบจะไม่เกี่ยว แค่ทำให้แปะบล็อกได้ไกลขึ้นเหรอ เฮ้ย ดีนะ ทำเป็นเล่นไป อันนี้ก็ยังไม่รู้ใช้ทำอะไร ขอเก็บไว้ในกล่อง Accessory ก่อน โอเค Mechanical Lens อยู่ไหน Mechanical Lens เอามา ตีนะตังเยอะ ขายแร่ทิ้งไปไง ก็แร่ เราไม่ค่อยได้ใช้แร่ เก็บแค่แร่ที่มันต้องใช้ไว้ โอเค เราก็จะได้เป็นพิมพ์เขียว ใช่ อันนี้มีประโยชน์มากเลยบอกเลย ค่อนข้างที่จะแบบว่าโคตรจะดี เราได้ทำการล่าบอสผึ้งมาจำนวนเยอะ มีตั้ง10ถุงก็คือ ล่ามาถามว่าล่ามาทำไม ไปทำที่เรียกบอสมา ก็ที่เรียกบอสทำยังไง NPC Guide เลยจ้ะ NPC Guide บอกทุกอย่าง อย่างแรกที่เราต้องมีก็คือ ไออันที่หายากที่สุดนะ สำหรับการเรียกบอสผึ้งก็เอาง่ายๆนะไปหาบล็อกผึ้งมาแล้วก็มาใส่ตัว NPC แล้วก็จะรู้แต่เราขายทิ้งไปแล้วยกตัวอย่างไม่ได้วะตอนเหลือที่เรียกบอสอยู่ก็คือตอนนี้เราได้อันนี้มาแล้วใช่ไหมแล้วต่อไปเราจะมาพูดถึงว่าสิ่งที่เราต้องทำก่อนเข้า hard mode อย่างแรกเลยก็คือทำที่ตกปลาและอันที่2ก็คือทำฟาร์ม jungle และอันที่3เลยก็คือทำ อะไรวะ What the fuck ลืมได้ยังไงคือไม่คิดว่าเราจะลืมนะ เอาใหม่เอามาขอน้ำใหม่ที่ตกปลาแล้วก็ฟาร์ม jungle แล้วก็นึกออกแล้วฟาร์ม AFK So ซึ่งมันจะเป็นฟาร์มแบบว่ารูปทรงพีระมิดแบบที่เราเคยทำใต้ดินในซีรีส์ก่อนๆซีรีส์ก่อนๆนี้คำหยาบค่อนข้างเยอะนะ ก็คือแบบว่ากลับไปดูตัวเองเฮ้ยทำไมพูดเยอะจังวะคือมันเยอะเยอะจริงแบบเหมือนแบบเก็บกดอะไรมาแบบช่องแต่ก่อนช่องสุภาพอะไรอย่างงี้ก็แบบเฮ้ยแม่งเก็บกดเอาซะหน่อยอะไรอย่างงี้เอาเป็นว่าใครไม่พอใจก็ขอโทษด้วยแต่ว่ามันเป็นสไตล์ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าคนเรามันก็พูดกันอยู่แล้วอย่าโลกสวยเลยโอเคเราจะอย่างแรกที่เราจะทำเลยใช่ไหมเราจะทำที่ตกปลาซึ่งเราจะไม่มานั่งหยอดน้ำแล้วในเมื่อเรามีวงจรสายฟงสายไฟอะไรที่มันดีขนาดนี้ใช่ไหมเราจะใช้ปั๊มน้ำนั่นเองแล้วปั๊มน้ำกูอยู่ไหนวะ เดี๋ยว really ทำปั๊มน้ำหายจะร้องไห้ เอาจริงดิเอาไปไว้ไหนเนี่ย เฮ้ยทิ้งด้วยเหรอ ถามจริง เราทิ้งของอีกแล้วเฮ้ยเมื่อกี้มันยังอยู่เมื่อกี้มันยังอยู่พูดจริงพูดจริงหายไปไหนวะโคตรอาถรรพ์เลย มันไม่ได้อาถรรพ์หรอกกูช่วยอ่ะ เฮ้ยมันหายไปไหนอะได้ยังไงอะ ไม่เข้าใจเหมือนกันทุกคนขอย้อนไปดูคลิปตัวเองหน่อยคืองงมากมันหายไปไหนวะเราน่าจะทิ้งไปแบบไม่รู้นี่ไงบล็อกผึ้ง What the fuck เอามานี่ดิ ก็คือทำที่เรียกบอสผึ้งอย่างนี้ ประมาณนี้แต่ว่างงอ่ะปั๊มน้ำหาย <laughs> จะร้องไห้ อ๋อรู้แล้วมันอยู่ไหน ว่าลงไปปักข้างล่างแล้วนี่ว่ะ What the ใช่ก็งงอยู่ปั๊มน้ำมันจะหายได้ไงวะคือเราเอาลงมาปักแล้วแต่ว่าปั๊มน้ำคราฟยังไงที่แน่ๆใช้สายไฟแน่นอนโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะคราฟเพิ่มแล้วกันเพราะว่าเราต้องใช้เยอะกว่านี้อย่าล่วงนะ ปึ๊บขึ้นมาข้างบนปึ๊บ โอเคเรามีสายไฟใช่ไหมแล้วก็เดินไปหา NPC อะไรคือถามว่าเดินมันทำไมก็คือจำไม่ได้เหมือนกัน อ่ะใส่สายไฟเข้าไปแล้วก็หาปั๊มน้ำใช้เหล็ก10อันอันนี้เป็น inlet ก็คือเอาน้ำเข้า outlet ก็คือเอาน้ำออก outlet ไม่ใช่ของนอกนะแล้วก็ใช้สายไฟ2อันอันนี้ก็สายไฟ2อันเอาง่ายๆเหล็กหรือว่า เลสก็ได้แต่ว่าเรา craft มาแล้วไงเราก็จะไม่อยากจะเสียแร่ craft เพิ่มแต่ว่า เอาสักหน่อยอ่ะเพราะแบบเผื่อใช้อีกแต่เรา craft มาแล้วอ่ะอันนี้นี่เอาไม่ craft แล้วกัน inlet ใช้10แล้วก็ outlet ใช้10เหมือนกันแล้วก็สายไฟ2เอาเป็นว่าเรา craft มาแล้วเราไม่ขอไม่ craft เพิ่มแล้วกันแต่ว่าสิ่งที่สำคัญอีกอย่างเลยก็คือ this is a เขาเรียกว่าอะไรวะ อันนี้เนี่ยที่มันเป็นตัวเลขอะ timer ใช่เราต้องการเลขหนึ่งต้องใช้นาฬิกาทองหรือนาฬิกาแพลตินัมก็ได้แต่เรามีแพลตินัมเยอะไงได้มาจากการเปิดกล่องตกปลาแล้วก็กล่องใต้ดิน คือเราจะทำนาฬิกาแล้วเราต้องมีโซ่หนึ่งอันละโซ่ Where is my โซ่ อ๋อเรา craft มาแล้วโธ่โอเค เอานี่ไปที่โต๊ะงานช่างแล้วก็ craft ออกมาเป็นโซ่ เราจะใช้นาฬิกามากกว่าหนึ่งอันแน่นอนเราจะไม่ยอมใช้นาฬิกาอันเดียว ว่าท้ายเกมมันมีเรื่องให้ใช้อยู่แล้วเราต้องมาทำที่โต๊ะตัวใหญ่นะนาฬิกาโต๊ะตัวใหญ่แบบเนี้ยมันเป็นโต๊ะแบบ คือมันไม่ปกติอะต้องใช้โต๊ะตัวใหญ่ทำแล้วก็มา craft ลงมาใส่ไฟแล้วจะเป็น timer เย่ปรบมือรออะไรแล้วเราก็จะทำการราดน้ำลงไปคือมันอาจจะยาวหน่อยแหละก็ มันไม่แปลกอะก็เราสร้างเยอะถามว่าตรงนี้สร้างไว้ทำอะไรคือมันเป็น biome จำลองสำหรับตกปลาโอเคเราก็จะทำไว้แบบว่าใช้ตกปลานั่นเองโอเคเราจะขอแบบ สร้างขึ้นแบบนี้ปุ๊บ เอาอันนี้มาต่อข้างบนเอา inlet ไว้ข้างล่างนะ outlet ไว้ข้างบนแล้วก็เอา timer ใส่เข้าไป แล้วก็เปิด timer ซะมันจะดูดน้ำจากข้างล่างออกข้างบนแต่มันจะช้าเราจะทำแบบนี้ มันเป็นเทคนิค สำหรับใครที่อยากจะสร้างทะเลเทียมเลยก็ได้มั้งนะ ฮึบฮึบฮึบ ทุกคนต้องทำแบบนี้ถ้าอยากให้มันไวๆมันก็จะแยกออกมาเป็น2ทางแบบนี้ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมดีไหมล่ะดีไหมล่ะ เราเอาแค่นี้แหละไม่รีบก็คือปล่อยไว้อย่างนี้เดี๋ยวมันก็เยอะออกมาเองแหละแต่ว่าเราต้องการให้มันมารูนี้ด้วยไงเราก็จะรีบนิดนึงไหนว่าบอกไม่รีบวะโคตรโม้เลยถามว่าน้ำเปลี่ยนสีได้ไงตรงนี้ทรายมันเยอะไง แล้วโอ้โห NPC ท่องเที่ยวมาอีกแล้ว NPC ท่องเที่ยวมาแนะนำให้ไปดูมันนะเพราะว่ามันมีโอกาสขายเบ็ดตกปลาที่แบบว่าโคตรที่จะดี เดี๋ยวแป๊บนึงสำลักน้ำว่ะ ไม่ได้สำลักหรอกมึนกับน้ำเนี่ย ปึ๊บ เดี๋ยว ฮึบฮึบฮึบเราก็จะได้น้ำ3ทางเลยทุกคนแต่เราอยากให้มันเป็น4ทาง อย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยอ่ะคือเราต้องให้น้ำมันเต็มอ่ะทั้งหมดเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดตกปลา300บล็อกเป็นที่ดีที่สุดสำหรับการตกปลาโอเคจะได้น้ำ3ทางทุกคน เป็นอะไรที่ดี3ทางเลยเหรอน้อยนะแต่ช่างมันเถอะคือทิ้งไปอะยังไงมันก็เยอะขึ้นแน่นอน โอเคอย่างที่2เราจะทำก็คือฟาร์ม jungle แต่ว่าเรายังไม่ทำแถวนี้หรอกคือต้องไม่ทำที่ jungle นะตอนนี้เราเป็นอะไรที่ค่อนข้างเราโหดอยู่ในช่วงเนี้ย ตรงนี้ก็เป็นที่ที่เราแอบทำก็คือเป็นที่ตกปลาของ biome corrupt นั่นเองก็ ที่ใหญ่พอสมควรแล้วก็ตรงนี้เป็นที่ biome ตกปลาใต้ดินธรรมดาส่วนที่ตกปลาปกติเรามีอยู่แล้วซึ่งมันเป็นของที่ตามธรรมชาติแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยไปทำให้มันใหญ่ขึ้นแต่ว่าเราว่ามันเยอะกว่า300บล็อกแล้วนะตรงนี้ก็คือลงไปตกได้เลยคือตรงนี้มันยังอยู่แบบว่าแถวแถวถ้ำธรรมดาอยู่แล้วคืออันนี้ส่วนเนี้ยถ้ำมันเป็นส่วนถ้ำใต้ดินก็คือส่วนที่ soul มันจะ drop เนี่ยก็คือแถวนี้ตอน hard mode อะ soul มันจะ drop ก็คือแถวล่างๆนี่แหละ แล้วตรงนี้ถามว่าทำไว้ทำอะไรก็นี้จะสร้าง biome เห็ด ก็คือไม่ได้จะเอา NPC เห็ดมาอยู่ในนี้หรอกเพราะว่าถ้าทางใต้ดิน NPC เห็ดมันจะไม่มาก็ อันนี้จะเอาไว้เก็บเห็ดเฉยๆก็คือเอาไว้ตกปลาใน biome เห็ด biome เห็ดมีปลาให้ตกนะบอกเลยเคยเห็นมาแล้ว ขึ้นข้างบนกันฟึบ โดดดีกว่าไวกว่าเยอะ ไม่ทันละ ไม่ได้โดดละ นี่ไงน้ำก็เพิ่มอยู่เรื่อยๆ ตอนนี้ที่ทำได้น่าจะลงไประเบิดสร้างไอ้นี่แน่เลย เราควรจะลงไประเบิดสร้างอะไรวะ ไอ้ที่ใหญ่ๆสำหรับฟาร์มแต่ว่าลืมไปแล้วว่าทำยังไง ใช่เราลืมแบบลืมสนิทเลยทุกคนเราขอมาเปิดอันนี้แบบเอาเงินหน่อยโอเคได้10กว่าอันโอ้โห2แพลตินัม ลุงนี้ฆ่าบอสบ่อยๆดีว่ะ ก็ที่ craft เรียกบอสพึ่งคือมัน craft ง่ายในข้อดีคือที่เราต้องการมีแค่นี้เลย B แน่ถามว่าดียังไง ใช้สู้บอส Wall of Fate ได้ดีมากๆ B แน่เนี่ย โอ้โห ดาบ เรามีแล้วอ่ะ อันเดิมก็ดีมากด้วย ขายสิรออะไรได้ของเยอะขนาดนี้ โอ้ อันนี้ เพิ่งจะออกมาตอนเราโดน damage เป็นอะไรที่ดีนะ โอ้โห godly แล้วอันนี้ godly กับอันนี้ไหนดีกว่า28 โอ้โห ใช้ godly เลย เปลี่ยนอัน โอเค เยี่ยม ใช้อันนี้ แล้วอันนี้ก็เราจะขายทิ้งนั่นเอง ชุดพวกนี้เก่าๆเราขายไปเถอะ เราไม่เน้นชุด เน้นเชิ้ตอะไรเลยเถอะ อันนี้เรามีแล้ว เรามีแบบ option ดีซะด้วย อันนี้ก็ทิ้ง ทิ้ง อันนี้อย่าทิ้งนะ มันเป็นแร่ ก็คล้ายๆแร่ถึงมันจะไม่ใช่ก็เถอะ อะไรขายไม่ได้เราก็จะยัดเข้าไปให้หมด ก็คือเราจะเคลียร์ตรงนี้ โอ้โห เยอะมาก การขายของที่ drop จากบอสบอกเลยเหมือนเป็นการปั๊มเงินดีๆนี่ โอ้ ได้อันนี้ด้วยว่ะ โอเค เราจะเก็บไปใช้ เพราะมันบินได้นั่นเอง อัน โอ้ ไม่ดี ไม่ดี ก็เราได้ godly แล้ว แต่ถ้ามันจะดีมากเลยนะ ถ้ามี legendary มาให้เรา แต่มันไม่มีไง ก็ต้องจำใจใช้ไปก่อน โอเค ได้อันนี้ เอ้ย อันนี้ปกติอยู่แล้ว ล็อกไว้เลย ล็อกไว้เลย กด alternate ล็อกเลย ปืน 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 โอเค นี่แหละที่เราต้องการ This is the gun I need it so much โอเค B wax B wax ขอไปเก็บในกล่องแรกหน่อยได้ไหม เฮ้ย ประตูมันบังจังเลยเว้ย คือคลิปหลังๆนี้ค่อนข้างที่จะเสียเวลา แต่ว่าขอเล่นเร็วๆซะหน่อย มันเลียวคำว่าเลียวนี่เอามาอ้างกันนะ มันก็ไม่ได้เลียวเลยขนาดนั้นหรอก อันนี้เสื้อผ้าขายไม่ค่อยออกใช่ไหม ทิ้ง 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 โบอันนี้เก็บไว้สักอัน แต่ว่าเราว่ามันขายได้นะ ได้ไหม ไม่ได้ว่ะ ถามจริง ใจลงใจร้ายเหลือเกิน ทิ้งอันนี้ไป ทิ้งอันนี้ไป ยังเก็บมาได้อีก โอ้โห ชุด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 ได้เยอะเหลือเกิน ได้ปืนอีก คือเราจะรวยจากการขายของนั่นแหละ บอกเลยการฆ่าบอสอะไม่ได้รวยจากการฆ่าบอส รวยจากการขายของที่จะแบบบู้ demonic lazy lazy นี่ขายเลย อันนี้ก็ขายเถอะ เราไม่ต้องการ เก็บ อย่าเก็บของที่ไม่จำเป็น โอ้ lazy ขายไป demon ดูตัว demonic ไม่ใช่ demonok อันนี้ทิ้งทางนี้ก็ได้ อันนี้ปึ๊บปึ๊บทิ้ง อันนี้ก็ทิ้งเกะกะ เอาเป็นว่าเรามีของดีแล้วตอนนี้ เงินก็เยอะแล้วมีตั้ง2แพลตินัมเก็บไปซื้อปีกดีกว่า ก็คือมันจะมีปีกอันนึงที่ drop ค่อนข้างง่าย ก็ดีเหมือนกันแหละ อันนี้มี option อะไรไหม ปืนปืนปืน in straight -20 mana cost แสดงว่าอันนี้ดีกว่า เราก็จะขายทิ้งไปเลย เดี๋ยว อะไรเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดนี้อ่ะ เราจะเก็บไปอันนึงเผื่อสร้างบ้านผึ้ง อันนี้ไม่ขายหรอก ได้เงินน้อยจะขายทำไมล่ะ ลืมว่ะ รู้สึกเหมือนลืมอะไรบางอย่าง อันนี้ไง ลืมขายว่ะแหละ เรียบร้อย เราจะเก็บอันนี้ไว้ในกล่องเครื่องมือที่สร้างไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นพึ่งเนี่ย โอเค เราจะลงไปดูน้ำเต็มยังวะ หรือว่ามันใกล้แล้วแหละ เฮ้ย มันเยอะขึ้นนะ แต่มันช้า แต่ใครแบบอยากสร้างให้มันเร็วๆ ก็ทำที่แยกน้ำเพิ่ม ขอยืนนิ่งสักแป๊บนึงสิ เดี๋ยวมา โอเค เรากลับมาแล้ว เมื่อกี้ยืนนิ่งอยู่พักหนึ่งคือคัดจมูก อันนี้ถามว่าใช้ทำอะไรก็ นี่เป็นผึ้งบินได้ แต่ว่าไม่ค่อยจำเป็นสำหรับเราเท่าไหร่ ก็คือเอาไว้ใช้เผื่อเรามีเหตุจำเป็นต้องสร้างนู่นสร้างนี่ โอเค ต่อไปจะเป็น เรา jungle ฟาร์ม jungle เอาไว้ก่อนเนอะ ตอนนี้คือที่ต้องการคือเราจะไปหาทำเลระเบิด แบบที่กว้างๆเลยแบบ ต้องการกว้างๆ ส่วนแบบทฤษฎีอะไรก็เอาช่างมันเถอะ คือตอนนี้ต้องการที่กว้างๆมากๆ ตอนนี้ก็คือมีระเบิดเยอะแยะเลย ก็ต้องการแบบว่าโคตรว่างๆ คือเราต้องหาพื้นหลังที่มันแบบว่าไม่ใช่ดินอะ ต้องแบบว่าที่มันไม่ใช่ดินอะ เก็ตไหมว่ามันไม่ใช่ดินอะ เนี่ยไม่ใช่ดิ มันจะมีแบบส่วนแยกให้ดูเลยว่าไม่ใช่ดินแน่นอน อันนี้ไม่ใช่วะ ไม่ใช่ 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 ยังดินอยู่ ยังดินอยู่ อันนี้นี่แถวเนี้ยน่าจะได้แล้วแหละ มันจะมีแบบส่วนแยกอยู่ โอ้ อันนี้มันบนบ้านนี่หว่า แต่ตรงเนี้ย อันนี้เป็นส่วนแยกแถวซันเฟส ก็คืออันนี้เป็นดินธรรมดาทุบได้แล้วลงมาตรงเนี้ยเริ่มจะทุบไม่ได้แล้ว ก็คือมันจะเป็นดินแบบว่าแบบนี้ จำธรรมชาติเป็นพื้นหลังเลย แต่ว่าอันนี้ไบโอมันเปลี่ยนไง มันเลยเป็นสีฟ้า โอเค ส่วนแสดงว่าเราต้องลงไปลึกมากกว่านี้ แบบว่าแทบจะลึกโคตรๆ ขอ เดี๋ยวดิ What the fuck แล้วมันเกิดช้าด้วยนะ โอเค เมื่อกี้เราตกลงไปตาย เปิดนี่แม่งเลยประชดชีวิต เอ้า มาโทรลืม คือไม่ต้องการ corrupt seed คือเราควรไปเปิดในโลกที่มันเป็น crimson เราจะได้ crimson seed ไอถุงเมื่อกี้ คือแบบว่าโคตรพลาดเลย คือเราอยากเอาไปเปิดในโลกที่มันเป็น crimson จะได้ crimson seed แต่เราอดเลย เศร้า ถ้าเปิดอันนี้เราจะได้อะไรบ้างวะ ช่างมันเถอะ ไหนๆก็เปิดไปแล้ว ขายซะเลย ของพวกเนี้ย ไม่เอา ไม่เอา ประชด ขายทิ้งให้หมดเลย ไม่เอา เดี๋ยว เมื่อกี้มัน option อะไรยังไม่ได้ดูเลย โอ้ยไม่ดู ลืมดู modify มัน modify option กับ reforge คำพวกนี้ก็เป็นการที่เราใช้เรียกอาวุธที่มันถูกเสริมเติมแต่งอะไรทั้งหลายนี่แหละ แต่ว่าเราใช้คำสลับไปมา ซึ่งคำว่า op เนี่ย ไปได้ยินมาจากยูทูบเบอร์ Terraria ที่ดังมากคนหนึ่ง หลายๆคนก็อาจจะรู้จัก แล้วก็ไอ้คำว่า reforge เนี่ย เอามาจากการเห็น NPC ตัวนี้มันให้กด reforge แล้วก็ การพูดว่า modify เนี่ย เอามาจากวิกิ แต่ส่วนตัวนี่ชอบคำว่า modify สุดเพราะว่ามันดูเท่ ก็คือเอาอาวุธไป modify อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นแบบแนว Minecraft ก็จะ enchant อะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ แต่ตอนนี้เราจะลงไประเบิดตู้ม แต่ขอกินยาก่อน ลีลามามากแล้วพานนี้ หลังๆขอลีลาหน่อยเฮ้อะ กินยาสว่างไปแล้วด้วยโอ้ ขอนี่ใส่น้ำเลยดิแล้วก็สมุนไพรเราควรย้ายสักกล่องสมุนไพรไปแถวๆนี้เลยแหละบอกให้ จริงจังมากด้วย เราต้องการ ไดบูม แล้วก็ บิงรูทบิงรูทบิงรูทอยู่ไหนแล้วก็มูลโก พวกแร่หลักๆเนี่ยที่มันใช้ทำนู่นทำนี่ทำนั่น ว่างๆเดี๋ยวย้ายพืชมาอยู่แถวๆกล่องพืชแถวๆนี้นี่ที่คราฟยาโอเคไนโอโพชั่นโป้งสว่างเรียบร้อยลงข้างล่างกัน เราต้องสังเกตพื้นหลังดีๆ ปึ๊บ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 ชึบชึบถือร่มไปด้วยเดี๋ยวตายอ้าวมีน้ำด้วยเฮ้ยแสดงว่าน้ำเต็มแล้วว่ะขึ้นไปดูก่อนขอขึ้นไปดูแป๊บนึงต้องมีอะไรมาขัดจังหวะตลอดเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันโอ้โหขึ้นก็ช้าโอ้โห ว่ะใช้สลามได้โคตรล้ำเลย คือสลามมันจะลอยน้ำกันแล้วตรงนี้มันมีน้ำเฮ้ยมันล้ำไปแล้วน่ะ ปึ๊บ ฮึบฮึบอึ๊บ มันเต็มใช่ไหมถามหน่อย เฮ้ย ทุกคนมันเต็มไวมากเลย โคตรไวโอเคเราจะปิด timer กันดีกว่า โอเคเราจะเอามันไปออกตรงนี้แม่มันต้องมีอะไรมาขัดมาขวางอะไรทุกรอบเลย โอเคโอ้โหค้างคาวบินไต่ขึ้นมาถึงนี่เลยเราว่าน้ำแม่งลงไปนรกแล้วล่ะเมื่อกี้ อันนี้ยังก่อนยังก่อนยังไม่รีบไม่รีบอันนี้ขอมาทำเองนอกรอบตรงนี้จะเป็น crimson ที่เราจะทำ เราจะลงไปหาพื้นหลังที่มันแบบว่าเป็น ไอ้นี่โดยแท้โอ้โห ยังไม่หมด รอเลย รอยืนรอเลย โอเคโอ้ เศร้าใจโอเคอย่างนี้ก็ได้ค่อยๆดูไปพื้นหลังมันจะมีส่วนที่เปลี่ยน อันนี้ตรงยังเป็นดินอยู่มีการลงมีการลุ้น อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นไบโอมของมันอ่ะอันนี้มันดูแบบเหมือนเป็นบล็อกที่ทุบได้อะไรอย่างนี้ โอ้โหน้ำเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เยอะมาก หูมันล้นแบบล้นบลักเลยอะ ล้นบลักแสดงว่าที่ตกปลาเราต้องถูกเติมน้ำแล้วแน่เลยน่าจะยังว่ะ ยังว่ะแต่ว่าแถวนี้อะไรมีแอ่งแม่งเติมน้ำให้อัตโนมัติหมดเลยเฮ้ยเยอะมากเยอะจริงโอเคพื้นหลังลืมดูพื้นหลังพื้นหลังดำๆนี่แหละแบบนี้แหละ มันจุดตัดมันอยู่ตรงไหนวะจุดตัดไม่สำคัญหรอกแต่ว่าให้ดูเฉยๆ เป็นว่านี่ มันตัดกันแบบนี้แสดงว่าแถวนี้เริ่มใช้ได้แล้วต้องหาพื้นที่กว้างๆแล้วโอเคทุกคนแถวนี้ได้แน่นอน ถ้าเราทำฟาร์มแถวนี้นะ ยังไงก็ดี โอเคเราจะเอา ขอลงไปลึกอีกได้ไหมหรือว่าแถวนี้เอาแถวนี้แหละเราไม่อยากลงไปแถวกาไนท์ไบโอมเราไม่อยากให้ตัวอะไรมันมากวนเราอะเราขอหาที่ที่มันโล่งๆใหญ่ๆอย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นเฮ้อ ฟ้าเป็นใจ มันโล่งอะชอบ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยนะเฮ้ยก็โล่งดีนะทำเป็นเล่นไป ก็คือทำที่กว้างๆก่อนเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันตอนมันกว้าง น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละก็วันนี้ขี้เกียจจะไปนอนโอ๊ยหูเจ็บเลย โอเคเดี๋ยวกลับมาเจอกันทุกคน เราไม่อยากให้มันอยู่ในคลิปหรอกมันยาวโอเคเจอกับดักว่ะ เหยียบสักหน่อยดีไหม เหยียบสักหน่อยแล้วก็หลบ ลืมเหยียบเหยียบไม่โดนด้วย ทำไมเราเหยียบแล้วมันไม่ออกมาอ๋อเราทุบเอายังไม่ทุบด้วย เฮ้ย ชิต เกือบไปไหมล่ะโอเคเจอกันพรุ่งนี้ทุกคน ไม่ใช่พรุ่งนี้หรอกก็ในคลิปนี้เลยแหละว่ะ โอเคตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นอีกวันหนึ่งแล้วก็คือมันเป็นอะไรที่ดีมากเราได้ขึ้นมาจากการระเบิดแถวนี้อยู่ใช่ไหมแล้วขึ้นมาข้างบน NPC ตัวนี้มันมาแล้วเราเจออันนี้เว้ยถามว่าอันนี้มันดียังไงบอกง่ายๆมันดีมากนั่นเองพลังตกปลาเท่าไหร่40และอันที่มีเท่าไหร่22เอามาเลยอันหนึ่ง ซื้อไว้เผื่อหายอันหนึ่งดีไหมไม่เอาอะเปลืองตังค์อันนี้เอาอันนี้ใช้แปะกำแพงแล้วเร็วขึ้นโอเคเอาไว้สร้างบ้านอันนี้คืออะไรไม่รู้ช่างมันก็ที่เหลือไม่จำเป็นสำหรับเราเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวขอตัวไปเก็บของแล้วไปเจอกันข้างล่างเราบอกว่าจะเจอกันตอนที่มันโล่งๆใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปเจอกันตอนโล่งๆนี่แหละก็คือเราต้องไปสอนสร้างอันนี้ต่อโอเค